ให้เสียงดังเลยนะฮะแล้วก็ไล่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 แล้วทุกคนไปนะฮะโอเคไล่ไล่ไล่หมายถึงว่าไล่ไล่ไล่แบบนี้นะครับ อ่ะเชิญครับท่านแรกครับ
ทางนู้นก่อน
อ่ะเชิญครับ
ยืนในแถวหรือเนาะ
ตรงนี้เลยครับ
พูดภาษาเหนือหรือว่าภาษา
ภาษาที่มีพลังมากที่สุด เอาอะไรก็ได้ที่เกิดพลังมากที่สุด
สวัสดีเจ้าข้าเจ้าชื่ออรสามเมืองแก้วเจ้า ขอบคุณ ผู้ที่เปิดโอกาสให้ฮือหูจักบริษัท HERBx Global คุณชุติการใจเทพ และ และแม่เล็กโกโก้เจ้า
นี่คือพลังที่เกิดขึ้นแบบเหนือ มันก็อย่าเจ้าเป็นเรื่องธรรมดานะอันนี้ผมเข้าใจ อันนี้ที่ปกติปกติเลยปกติเลย
อันนี้ลำพูนก่อน
อ่ะลำพูน
ลำพูนลำพูน
เอาแบบมีพลังให้คนฟังอะตื่นเต้น
ศรีสุริยวงศ์ ขอขอขอบคุณผู้เปิดโอกาส ให้เข้าสู่บริษัท Herbx โดยอาจารย์พัตตรี จารุโพธิวัฒน์ค่ะ
โอเคท่านต่อไปเลยครับผมท่านต่อไปเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อนิธิมาบุรพัฒน์กุลโชคนะคะ หรือว่าน้องสู่ขอบคุณผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจนะคะแม่เล็กโกโก้ค่ะ
ท่านต่อไปเลยครับท่านต่อไปนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ นางสาวณัฐวดีวิริยมน้องขวัญนะคะ ขอบคุณที่เปิดโอกาส ครั้งแรกเลย สำหรับธุรกิจนี้ ขอบคุณที่เปิดโอกาสให้กับน้องขวัญ คนแรกอาจารย์พัตรีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่าน ท่านเศรษฐีทุกท่าน อ่าดิฉันชื่อบุญยวีจิตธรรมพัฒน์นะคะ ชื่อเล่นชื่อนีน่า มาจากสันทรายค่ะ ขอขอบคุณผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจนะคะ คือ แม่เล็กโกโก้ค่ะ
โอเคขอบคุณกับทุกท่านเลยนะครับ